มาร้องเพลงนี้กันนะคะ I come to English class my class so nice lovely so fine so fresh so free we are happy happy Oh, very good. Again. I come to English class my class so nice lovely so fine so fresh so free we are happy happy today. Hello, how are you? I'm fine, thank you, thank you. Very well, thank you, thank you. We are happy happy.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะสนทก็ กำลังมา ผูกโบขาวที่กรมทหารราบที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเพิ่งเข้ามาเนาะตอนนี้เราก็ <laughs> กำลังมาผูกโบขาวที่กรมทหารราบที่หนึ่งนะคะ ซึ่งตอนแรกเราผ่านมาเนี่ย ไม่มีคนเลยนะคะ แต่พอเราประกาศว่าเราจะมาผูกเนี่ย ขอให้ทุกคนดูนะคะว่า
อาวุธครบมือนะครับตอนนี้
อาวุธครบมือนะคะทุกคน โอ เอ็ม จี นะจ๊ะ มันกลัวอะไรขนาดนะคะทุกคนโบขาวอันเดียว
ตรงไหนดี
อุ้ยโทษที
ตรงไหนดี ตรงไหนดี
ตรงไหนดีคะทุกคนอยากให้เราผูกตรงไหนดีคะ หรือเอาตรงรั้วเลยดี สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ
อันนี้ถูกกันเองนะตอนนี้ตรงนู้นไปหรือว่าตรงนี้ดี
ตรงนู้นดีกว่า
ถอยตรงไหนเนี่ย
อ๋อ ไปละ อะไรนะคะ
โลกผสมไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ ได้ค่ะพี่พวกหนูจะระวังตัวกันสุดความสามารถนะคะ ก็ไม่รู้ว่าระวังได้แค่ไหน ก็เห็น มีเจ้าหน้าที่เริ่มมากันแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเคค่ะ เพื่อนๆกำลังเดินตามหลังมาเนาะ ก็ฝากทุกคนแชร์ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้ทุกคนมา ปฏิบัติการไปพร้อมๆกับเราเลยนะคะ ด้วยการผูกโบขาวที่กรมทหารราบที่หนึ่งค่ะ ถามว่าทำไมเรา ถามว่าทำไมเรามาผูกที่กรมทหารราบที่หนึ่ง อ่าพูดออกไลฟ์อาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้ดีนะคะว่าทำไม เราต้องมาที่ กรมทหารที่เป็นกรมส่วนรักษาพระองค์นะคะ ก็อันนี้เพนกวินนะคะเดี๋ยวจะขอผูก แต่ไม่มีที่ผูกเนาะก็คงอาจจะวางไว้นะคะ ใช่ค่ะคุณพี่หนูก็ตลกเหมือนกันค่ะที่ทหารกับตำรวจกลัว ตรงไหนนะ ตรงรั้วเหรอเมื่อกี้เราก็เอาตรงรั้วจะเอาตรงรั้วอีกรอบป่ะล่ะ กลัวชอบตรงรั้วแต่ว่าพี่ๆก็พี่ๆทหารเขาก็อยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ แต่ไม่ได้โบกมือแล้วไม่ได้ วันนี้เราก็ใส่เสื้อ No Military Need Democracy มาด้วยนะคะทุกคน เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าเราไม่ต้องการทหารมาบริหารประเทศนะคะเราต้องการประชาธิปไตย ใช่ค่ะพี่พี่แฮมออฟไลน์หนูก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ก็คงติดตามเราอยู่แหละไม่งั้นก็คงไม่รู้แบบสถานการณ์เร็วขนาดนี้ หนูขับหนูขับมาจากเอ่อลาดสิบเอ็ดมาลาดหนึ่งเนี่ย แป๊บเดียวเองเขามาเตรียมพร้อมกันแล้ว นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ๆพวกหนูจะสู้ไม่ถอยแน่นอน วางไว้ก็ได้ถ้ามันผูกไม่ได้อะนะ ก็พวกหนูก็จะวางทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมามาแวะมาถ่ายรูปได้นะคะทุกคน นี่นะคะ กรมทหารราบ ติดที่ตัวดีที่สุด เอ่อพวกหนูก็ไม่ติดที่ตัวนะคะแต่ว่าหนูก็อยากจะทิ้งไว้ให้ เป็นสัญลักษณ์เนาะว่าเรามาที่นี่แล้วแล้วเราไปแล้วเราจะมาทวงความยุติธรรมให้พี่วันเฉลิมนะคะและผู้ลี้ภัยทุกคนค่ะ ฝากแชร์ด้วยนะคะพี่ๆค่ะอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเรากำลังสู้กัน มันอาจจะไม่ใช่การสู้แบบรุนแรงนักแต่ว่าสัญลักษณ์ในครั้งนี้เราก็คิดว่าน่าจะสื่อ ได้นะคะ ก็เดี๋ยวหนูขออนุญาตฝากชวนพี่ๆทุกคนนะคะ ร่วมกันติดโบขาวนะคะ ที่บ้านที่รถที่รั้วบ้านหรือที่ผมที่ตัวของตัวเองเนี่ยเพื่อเป็น การสร้างเป็นหนึ่งในพลังนะคะ เพื่อมาทวงความยุติธรรมให้พี่วันเฉลิมนะคะ แล้วก็ผู้พี่ผู้ลี้ภัยทุกคนรวมถึงว่า เป็นการต้านเผด็จการไปในตัวด้วยค่ะ
โอเคนะ
มีพี่พี่มีพี่เขาแต่งกลอนมาให้เราด้วยก็คือโบสีขาวชาวศรีวิไลใจบริสุทธิ์ เปรียบประดุจยุติธรรมอันล้ำค่าสิทธิพึงมีเสรีแหนหวงปวงประชาเปี่ยมศรัทธาประชาธิปไตยใจหนึ่งเดียวขอบคุณพี่มากนะคะ
แล้วก็ขอขอบคุณก่อนเราจะจากกันไปขอขอบคุณกรมทหารราบที่หนึ่งทหารเล็กรักษาพระองค์นะครับผมที่ พอได้ที่พอก่อนหน้านี้ผมขับรถปุ๊บผมนั่งรถกันผ่านมาตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะพอผมเดินกันมาปุ๊บมีแถวทหารนะฮะมีแถวทหารกระบี่ปืนปืนนี่คือเขายิงผมตายหมดแล้วนะฮะเนี่ย ตั้งแถวรอต้อนรับไม่รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์จะสื่ออะไรนะฮะแต่ฝากถึงคนที่สั่งให้ออกมานะฮะจะบอกว่าที่มี คนที่สั่งนะฮะสำหรับคนที่สั่งให้พวกเขามาทำแบบนี้เนี่ยไม่กลัวหรอกนะฮะผมไม่กลัวนะฮะ ส่วนฝากไปถึงพี่ๆพลทหารพี่ๆทหารชั้นผู้น้อยนะครับผมเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันครับผม ผมผมก็ลูกชาวบ้านพี่ก็ลูกชาวบ้านก็สักวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้นะคะ พี่ๆส่วนถ้ามีการถ้ามีสถานการณ์เคลื่อนไหวอะไรอีก หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลผ่านเพจนะคะ ฝากพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนติดตามเพจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ